วันนี้หากินอยู่ในคูข้างบ้านนะครับ อืม เห็นเจ้าของเนี่ยร้องลั่นเลย มีชีวิตอย่างอิสระครับ ก็ต้องเสี่ยงภัยเอาเองด้วยนะลูกนะ พ่อแม่ก็ดูแลอยู่ห่างๆนะครับ วันนี้มาอัปเดตชีวิตอิสระของเจ้าซีอิ๊วนะครับ แต่ถ้าหิวเมื่อไหร่เขาจะแวะมาที่บ้าน
ที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะคะ เมื่อวานคุณแม่แล้วก็มีท่านเอกอัครราชทูตสหรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทย แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนร่วมชาติประมาณ สองร้อย คนมาร่วมไว้อาลัยบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้าค่ะ
โดยที่นัยยะของก็บอกนะครับว่าได้ทำทุกอย่างครบแล้ว วันที่สิบสี่วันเกิดจะไปทำบุญบริจาคของให้เด็กเพิ่มเติมด้วย ตอนแรกที่พูดเพราะโมโห ที่พูดไปด้วยความโกรธแต่เมื่อเรา
เศร้าใจแบบตกใจแบบแต่ตอนนี้รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเพราะว่าเราทำทุกอย่างครบเรียบร้อยสมบูรณ์ให้กับน้องแล้ว หลังจากนี้ก็คงโมทนาทำบุญเพราะวันที่สิบสี่เนี้ยก็เป็นวันเกิดเด็ก